MatichonPodcast.
MatichonPodcast สะพานแห่งกาลเวลา ฆาตกรรมกลางไลฟ์ โดยไพรัตน์ พงษ์พานิช เมื่อเร็วๆนี้เกิดคดีอื้อฉาวขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่ออินฟลูเอนเซอร์สาวรายหนึ่ง ถูกฆาตกรรมกลางวันแสกๆ ขณะที่กำลังถ่ายทอดสดเหตุการณ์ ผ่านแอปพลิเคชันบนอินเทอร์เน็ต และมีผู้ติดตามชมอยู่มากกว่า 6,000 คน เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา อินฟลูรายดังกล่าวชื่อไอริซาโตะกำลังไลฟ์สดการเดินทางด้วยเส้นทางของเครือข่ายรถไฟที่เชื่อมโยงย่านธุรกิจของกรุงโตเกียวเข้าด้วยกัน เธอขึ้นขึ้นลงลงรถขบวนนั้นขบวนนี้ เพื่อแสดงให้คนที่ดูสตรีมมิ่งของเธอรู้ว่า หากต้องการไปที่ไหน ต้องเดินทางด้วยขบวนไหน เพื่อความสะดวกสำหรับการติดตาม เธอประกาศแผนการไลฟ์สดนี้ให้กับผู้ติดตามทั้งหลายได้รับรู้ล่วงหน้า1วัน ก่อน 10 โมงเช้าเล็กน้อยในวันเกิดเหตุ ซาโตะกำลังไลฟ์สดจากบริเวณสถานีทากาดาโนะบาบา จู่ๆเธอก็กรีดร้อง โทรศัพท์กับไม้เซลฟี่ร่วงลงกับพื้น มีภาพของชายรายหนึ่งโผล่เข้ามาในหน้าจอ แล้วถาม แกตายหรือยัง เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เพียงเกิดขึ้นต่อหน้าผู้ชมมากมายเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นต่อหน้าสาธารณชนทั่วไปที่กำลังใช้บริการรถไฟอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นจับกุมผู้ลงมือก่อเหตุได้ทันควัน ทราบชื่อในภายหลังว่า คือนายเคนจิทากาโนะวัย 42 ปี ที่อ้างตัวว่าเป็นแฟนติดตามการสตรีมมิ่งของซาโตะมาตลอด ตำรวจระบุว่าทากาโนะใช้มีดที่พกติดตัวมาแทงอินฟลูเอนเซอร์ผู้นี้เข้าที่ศีรษะ ลำคอและลำตัว จนล้มลงจมกองเลือด เจ้าหน้าที่ระบุว่าซาโตะยังคงมีชีวิตอยู่ แต่สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตลงขณะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ไมนิจิ ทากาโนะยอมรับว่าใช้ข้อมูลที่เธอแจ้งต่อผู้ติดตามล่วงหน้า เดินทางมาดักรอซาโตะที่โตเกียว เพราะรู้ว่าเธอใช้เส้นทางรถไฟสายยามาเตะ ที่วนเป็นวงกลมในย่านธุรกิจดังกล่าว จากนั้นก็เปิดช่องสตรีมมิ่งสดๆ แบบเรียลไทม์ของซาโตะ เพื่อติดตามว่าเธออยู่ที่ไหนในนาทีที่เกิดเหตุ ก่อนตัดสินใจลงมือบริเวณสถานีทากาดาโนะบาบานั่นเอง ทากาโนะยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สอบสวนว่าเป็นคนลงมือแทงซาโตะจริง แต่ยืนกรานว่าไม่ได้ต้องการฆ่าอินฟลูเอนเซอร์รายนี้แต่อย่างใด ซึ่งฟังดูแล้วขัดแย้งเป็นตรงกันข้ามกับคำพูดของเจ้าตัวที่พูดออกมาและถูกสตรีมมิ่งออกไปสดๆขณะเกิดเหตุ ทากาโนะอ้างว่าที่ทำลงไปเพราะซาโตะเป็นหนี้เงินที่ยืมไปจากตนเท่านั้น ทากาโนะบอกกับตำรวจว่าซาโตะทำงานอยู่ในร้านอาหารที่เขาเข้าไปดื่มกินเป็นประจำ เขาอ้างว่าครั้งหนึ่งเขาสามารถรวบรวมเงินเก็บบวกกับเงินที่กู้มาอีกส่วนหนึ่งรวมแล้ว2ล้านเยนนำมาให้ซาโตะยืมไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและอื่นๆ ทากาโนะอ้างว่าตัดสินใจลงมือกับซาโตะเมื่อเธอไม่ยอมคืนเงินจำนวนดังกล่าวให้กับตน แถมยังอ้างด้วยว่าเคยนำเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วเมื่อปีที่ผ่านมาอีกด้วย กรณีการเสียชีวิตของไอริซาโตะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีสำหรับผู้ที่นิยมการไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งเท่ากับเป็นการเปิดเผยทั้งตัวตนและแหล่งที่อยู่ของตนต่อผู้คนมากมายแบบเรียลไทม์นั่นเอง โดยที่เราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าในหมู่ผู้ที่กำลังติดตามการไลฟ์สดของเรานั้น ใครคิดที่จะทำอะไรอยู่บ้าง บางคนชี้ว่าสิ่งที่อินฟลูคิดกับสิ่งที่ผู้ติดตามขาประจำคิด อาจแตกต่างกันเป็นคนละเรื่อง เช่นในกรณีนี้ เงินที่ทากาโนะอ้างว่าเป็นการยืม อาจถูกซาโตะเข้าใจว่าเป็นการให้โดยเสน่หา ไม่จำเป็นต้องคืน จนกลายเป็นที่มาของเหตุสยดสยองครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม คนส่วนใหญ่กลับเชื่อว่า ผู้ลงมือก่อเหตุอย่างทากาโนะต้องมีอาการป่วยทางจิตอย่างหนึ่งอย่างใด และอาจจินตนาการทุกอย่างขึ้นในใจตัวเองมากกว่าอย่างอื่น เพราะการกระทำทุกอย่างของทากาโนะดูเหมือนไร้เหตุผล มีเพียงเจตนาทำร้ายผู้อื่นเท่านั้นที่ชัดเจนนั่นเอง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ